เทคนิคการขายแบบใหม่ขายของด้วยเสียงเพลง ใช่ครับอย่างที่เมื่อกี้โค้ชบีพูดไปเลยนะว่าตอนนี้ครับผมคนขายของด้วยเสียงเพลงกันเยอะมากเลยนะครับและสร้างยอดขายได้เป็นร้อยเป็นพันบ้านต่อวันนะครับเพราะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือเป็น Reel นะครับใน Facebook ใน ไอ จี เนี่ยเขาเปิดโอกาสให้มีการใช้เสียงเพลงเนี่ยในเชิงพาณิชย์ได้มากขึ้นแล้วซึ่งไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเวลาเราโพสต์คลิปอะไรลงไปนะครับโดยเฉพาะที่มันเป็นเพลงลิขสิทธิ์นะมันจะถูก Facebook เนี่ยดูดเสียงออกเป็นประจำเลยแต่ตอนนี้ครับถ้าคุณอยากขายดีนะคุณต้องใช้การตลาดเสียงเพลงครับพยายามใส่เสียงเพลงลงไปในคลิปของคุณที่คุณขายสินค้านั่นแหละครับเสียงเพลงเพราะๆเสียงเพลงที่เป็นกระแสนะมันช่วยคุณเนี่ยอย่างน้อยๆสองเรื่องเรื่องแรกเลยคือมันจะช่วยดันคลิปคุณครับถ้าคุณใช้เพลงที่เป็นกระแสเนี่ยมันจะช่วยดันคลิปคุณให้คลิปของคุณเนี่ยมีโอกาสขึ้นหน้าฟีดยังมือถือกับลูกค้าคุณได้มากขึ้นหรือคนที่เพิ่งดูเพลงนั้นจบแล้วถัดไปอีกไม่นานนะครับคลิปคุณก็จะถูกดันขึ้นไปที่หน้าฟีดหลังจากที่ลูกค้าคนนั้นเขาได้ดูเพลงเพลงเดียวกันกับที่คุณใช้กับอันที่สองครับการใช้เสียงเพลงเนี่ยมันทำให้บรรยากาศในการซื้อสินค้าเนี่ยผ่อนคลายมากขึ้นมันใช้อารมณ์ในการตัดสินมากขึ้นอันนี้สำคัญนะคนเรามักตัดสินใจซื้อสินค้าด้วยอารมณ์เสมอและเสียงเพลงนี่แหละครับที่มันจะปลุกเร้าให้เราเนี่ยตัดสินใจซื้อของง่ายขึ้นลดการใช้เหตุผลลงถ้าเกิดใช้เหตุผลซื้อสินค้านะยากมากเลยครับกว่าที่ลูกค้าจะซื้อของแต่ละชิ้นเนี่ยมัวแต่คิดแล้วคิดอีกดีไหมคุ้มไหมจำเป็นไหมแต่ถ้าเกิดคุณมีเสียงเพลงประกอบคลิปการขายของคุณโดยเฉพาะเพลงฮิตหรือเพลงที่เป็นกระแสหรือเพลงติดปากหรือเพลงฟังแล้วผ่อนคลายอารมณ์เพลินๆแบบนี้นะครับมีแนวโน้มที่ลูกค้าจะกด F สินค้าคุณได้ง่ายขึ้นถ้าไม่เชื่อคุณลองเอาเพลงเพราะเพลงฮิตเพลงที่เป็นกระแสไปใส่ในคลิปขายของของคุณดูไม่ว่าจะใน TikTok หรือใน Reel ดูนะครับคุณจะปิดการขายได้มากขึ้นแน่นอนเพราะตอนนี้การตลาดเสียงเพลงกำลังมาแล้วครับรีบเอาไปทำนะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์